สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันนะครับ <laughs> เช้าๆนะครับ ก็ไม่ถือว่าเช้ามากนะครับ เจ็ดโมงเศษๆนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศานะครับ เช้าๆหน่อยก็ประมาณ สิบสี่ องศานะครับ ก็ผมก็ได้ไปวิ่งออกกำลังกายมานะครับ <laughs> ออกกำลังกายวอร์มนิดนึง นะครับ เพื่อการอบอุ่นร่างกายนะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ มีวิวที่เป็นทุ่งนาบ้างนะครับ มีวิวที่เป็นทุ่งนาบ้าง แล้วก็ มีเป็นสวนนะครับ วันนี้นะครับผม มา คุยกันคร่าวๆนะครับ อัปเดตนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้าง <laughs> ในชีวิต <laughs> นะครับ ก็ช่วงสิ้นปีนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหน่อยนิดนึงนะครับ พอดี หมดสัญญานะครับ หมดสัญญาจากบริษัทหนึ่งแล้วก็ พี่บริษัทหนึ่งก็เลยว่าจะดึงตัวไปทำงาน นะครับ ก็เลยว่าจะขอต่อสัญญาว่างั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่า ผมก็อยากลองนะครับในเชิง มุมมองใหม่ๆนะครับ มุมมองใหม่ๆ ก็เลย เอ่อ ลองไม่ต่อสัญญานะครับ แล้วก็พี่เขาก็เลยบอกว่าเออถ้ายังไงก็ค่อยกลับมาก็แล้วแล้วกันนะประมาณนี้ ผมก็เลยเอออ่าโอเค งั้นก็เลยกลับมาที่บ้านนะครับ ดูแลพ่อแม่สักหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็ทำงานออนไลน์เต็มตัวนะครับ มีขายภาพนะครับ มีทำ Blogger มีทำ YouTube นะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ Affiliate อะไรทั้งหมดเยอะนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์ <laughs> แล้วก็เป็นงานอิสระบ้าง เพราะว่าอยู่แต่ออฟฟิศแล้วก็ก็เหนื่อยครับ ก็ตอนเช้าก็ต้องตื่นเช้ามาต้องทำงานตามออฟฟิศเข้าตามเวลา นะครับ ก็ก็เหนื่อยอยู่ถึงแม้จะมีวันหยุดตามวันหยุดธนาคารอะไรแบบนี้ก็ มันมันก็ยังยุ่งอยู่ดีนะครับ ก็ยังไม่ใช่อิสระนะ ก็เลยตัดสินใจไม่ต่อสัญญางานนะครับ แล้วก็ ออกมาทำ ออนไลน์ แล้วก็ทำเป็นสวนด้วยเป็นฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ ใน ทุ่งนาตัวเอง ทุ่งนาตัวเองมีทั้งหมดเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่สามงานประมาณนี้ ก็จัดสรรปันส่วนไปทำสวนอ้อยนะครับ ปลูกหญ้าทำข้าว เอ่อ อะไรล่ะทำฟาร์มวัวประมาณนี้ ก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ นะก็เลยเออ พอโอเคหน่อยเออ ก่อนหน้านี้ที่ผมจะตัดสินใจออกมาก็ไม่ใช่ว่า ออกมาเลยนะ ก็ก็ก็คือ ทำอยู่นะเตรียมไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วสร้างเถียงนา ปรับที่ปลูกหญ้าอะไรเตรียมเรียบร้อยพอออกมาปุ๊บก็ได้เริ่มต้นเลยไม่ต้องมา เอ่อ reset ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็โอเคอยู่นะ อ่ะวันนี้ผมจะพามาทัวร์นะครับ ทุ่งนาว่ามีอะไรบ้างนะเออผมได้ทำอะไรไปบ้างนะครับอืมโอเค อ่ะ ในแปลงไกลๆนะครับอ่าไกลๆนะ นู้นนะครับ เป็นสวนอ้อยนะครับ ประมาณห้าไร่เศษๆนะ แล้วก็ต่อลงมาก็จะเป็น เอ่อปลูกหญ้า ปลูกหญ้าอีกประมาณสักเอ่อ เกือบหนึ่งไร่นะครับ ต่อมาก็เป็นช่วงของ เอ่อ ทุ่งนาทุ่งนานะครับ ประมาณ หกเจ็ด ไร่นะทำพอกินนะครับนะแล้วก็มาในส่วนในแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ในแปลงนี้ทั้งหมดเลย นะนี่ก็จะเห็นนะครับ ก็ ในส่วนนี้ปลูกหญ้าทำการเกษตรแล้วก็เป็นที่อยู่นะครับคอกวัวอะไรประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ จัดสรรปันส่วนค่อนข้างที่จะโอเคแล้วอ่ะพอดีตอนนี้ก็เริ่มลงแพงโกล่า เริ่มปลูกลูซี่นะครับ มีหญ้ากินนี่แล้วก็มี สวีทจัมโบ้นะครับ แล้วก็แปลงล่าสุดเนี่ยแปลงน้องเนี่ยก็ก็กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นตรงนี้ แล้วก็ส่วนนี้นะครับที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นสวีทจัมโบ้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ทั้งหมด แล้วก็มีการปลูกข้าวโพดนิดหน่อยนะครับ ปลูกข้าวโพดพอได้กินพอได้ขาย <laughs> เหลือกินก็ขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะ ก็ ใช้ระบบน้ำทั้งหมดตอนนี้ที่ที่ใช้นะ ที่ใช้มี มีสองบ่อนะครับ ระบบน้ำบาดาลน้ำบาดาลมีอ่ะอันนี้ ปั๊มห้าร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยวัตต์สองแผงปั๊มห้าร้อยวัตต์สองแผงใช้สูบรดน้ำด้านบนน้ำใช้อะไรประมาณนี้ใส่แท้งนะครับ ในส่วนนี้ ก็ ก็เป็นส่วนของพันร้อย พันหนึ่งร้อยพันหนึ่งร้อยเนี่ยผมใช้อยู่ที่ สี่แผงนะครับพันหนึ่งร้อยใช้สี่แผงก็สูบมาลดน้ำด้านบนต่อท่อเมนขึ้นมา ดันมาเลยนะครับพอไหวพอไหวนะครับเนี่ยพอไหวเนี่ยเออโอเค อ่าในส่วนของ การติดตั้งหรืออะไรเนี่ย ผมทำเองทั้งหมดนะต้นทุนค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ผมก็ไปรับติดตั้งของลูกค้าด้วยนะก็ก่อนหน้านั้นก็ได้มีการลางานหรือทำเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็มาติดตั้ง ให้ลูกค้านะครับก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของเถียงนานะครับมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์แต่ว่าไม่ได้เป็นชุดที่ off grid หรือเป็นชุดที่ off grid แบบใหญ่อะไรมากนะ ก็เดี๋ยวมีการอัปเกรดแน่นอนนะครับรอดูต้นทุนก่อน <laughs> นะครับอ่ะโอเคตอนนี้ก็พอโอเคอยู่นะอ่าในส่วนนี้ที่เห็นเป็นท่อเป็นเส้นๆเส้นๆเนี่ยอันนี้คือแพงโกล่านะครับ อ่าในที่นี้อันนี้เป็นสระเดิมที่ผมถมนะครับตอนนั้นปลูกอ้อยนะทีนี้ก็เลยมาเปลี่ยนปลูกอ้อยเพราะว่าเรามาเลี้ยงวัวนะครับวัวมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะแล้วก็ตรงนี้ก็เลยมันเป็นที่ลุ่มที่ลุ่มเนี่ยเขาเรียกว่ามัน หญ้าเนี่ยไม่ชอบน้ำเลยนะไม่ชอบน้ำที่มันแบบเออเป็นที่ลุ่มแบบนี้ น้ำขังอ่ะ มันทำให้เน่านะครับหรือไม่ไม่โตผมก็เลยเอาแพงกูล่ามาใส่นะครับปรับพื้นที่ให้มันเรียบเสมอกันนะ แล้วก็ลงทีนี้ปลูกก็เลยเลือกปลูกในส่วนของหน้าแล้งหน้าแล้ง เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยเราสามารถควบคุมน้ำได้นะครับเราสามารถให้ได้พอโตปุ๊บเราก็ ปล่อยน้ำเข้าไปเลยนะครับเป็นแปลงเลยอันนี้ก็คือทำให้มันโตเฉยๆอันนี้กำลังขึ้น นะครับกำลังโตขึ้นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆให้ดู นะนี่ นะครับ อ่ะ นี่ประมาณนี้อันนี้คือมันกำลังขึ้นนะครับ เห็นไหม อ่าโอเคในส่วนนี้นะครับเป็นของหญ้ารูซี่อ่ะรูซี่ หญ้ารูซี่ทั้งหมดเลยนี่ค่อนข้างได้เยอะนะครับก็โอเคนะโตไวโตไวดี นะครับเออโตไวดี โอเค ส่วนข้างบนนะครับข้างบนติดถนนนะติดถนนจะเป็นของหญ้ากินนีสีม่วงกินนีสีม่วงอันนี้ผมปลูกต้นข้าวโพดแซมเข้าไปนะครับก่อนที่มันจะโต อายุได้ประมาณเกือบจะสามเดือนนั่นแหละเกือบจะสามเดือนแล้ว นี่ก็ได้ตัดแล้วรอบนึงนะครับอีกส่วนนึงยังไม่ตัด นะ อันนี้ตัดอายุประมาณ อันนี้ตัดแล้วนะอันนี้ตัดแล้วอายุอยู่ประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดวันนะอันนี้ นะครับถือว่าโตเร็วมากนะอีกส่วนหนึ่งอันยาวๆเนี่ยยังไม่เคยตัดเลย ผมไม่ใช้เป็นหว่านเมล็ดนะผมไปหาขุดมา ขุดมาแล้วมาปลูกแล้วมันจะแตกกอได้เร็วกว่าเพราะว่าหญ้ากินนีถ้าต้นเล็กนะกว่าจะเกิดอ่ะผมว่านานมากเลยนะ ถ้าถ้าถ้าที่ไม่อุดมสมบูรณ์พอนะครับ ก็เออ ก็เลยต้องขุดมา <laughs> นะโอเค อันนี้ในส่วนของที่อยู่นะครับแล้วก็มีวัว นะครับอันนี้กำลังทำเป็นคอกให้มันตีให้ให้อยู่นะครับนี่ ขี้วัวไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าขี้วัวเนี่ยผมเอามาใส่แบบนี้เลย ไม่ได้ซื้อปุ๋ยเยอะนะ มีเท่าไหร่อัดใส่ให้หมดเลยเนี่ย แบบนี้ เห็นไหม เนี่ยครับ ก็มีเท่าไหร่ก็อัดไปเลยนะ ไม่กลัว นะครับหญ้าก็ถ้าบางคนบอกว่ามี มีการใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยทำให้หญ้าหญ้าอื่นขึ้นเพราะว่าวัวไปกินแล้วมัน มันมันมีเอ่อเมล็ดหญ้าเข้ามาด้วยอะไรประมาณนี้เราไม่กลัวนะครับเพราะว่าเราปลูกหญ้าอยู่แล้วหญ้าอะไรก็ช่างเราตัดทั้งหมดเลยนะครับ โอเคแต่ถ้าจะให้ดีก็เป็นหญ้าที่เราปลูกกันแหละมันควบคุมได้มันโตเร็วนะครับ นะโอเค นี่ส่วนของหญ้านะ อันนี้เป็นแปลงของสวีทจัมโบ้สังเกตดูนะครับอ่า มีหญ้าลูซี่ขึ้นนะครับมี เอ่อการหว่านที่ผิดแปลกไปจากธรรมชาติ <laughs> จะหว่านก็ไม่หว่านจะเป็นแถวก็ไม่เป็นแถวใช่ไหมเอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมามาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังมันเรื่องมันค่อนข้างที่จะยาวในส่วนของพ่อนะครับพ่อแบบว่ารักพี่เสียดายน้องนะผมเกริ่นไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวผมมานำเสนอในคลิปต่อไปนะ นี่ก็ถือว่าโตเร็วนะครับโตเร็วนะประมาณ ประมาณเกือบสองสัปดาห์ประมาณนี้ สองสัปดาห์สามสัปดาห์ เนี่ยโตเร็วนะอ่าในส่วนนี้ปลูกใหม่นะครับปลูกเองทั้งหมดทำเป็นแถวเป็นร่อง นะครับนี่ทำเป็นแถวเป็นร่องทั้งหมดเลย นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นะโอ้ มาน้อย นะ นี่ กำลังขึ้นเห็นไหมเป็นแถวเลยนะครับผมปลูกเป็นแถวเอ่อความกว้างระหว่างแถวเนี่ย สองแถวเนี่ยผมใช้อยู่ประมาณ เมตรเศษๆนะเมตรเศษๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรเพราะว่าอะไรพอมันโตแล้วปุ๊บใบมันกลบกันเนี่ยมันจะพอดี นะฮะ ผมคิดว่านะผมคิดว่า <laughs> มันน่าจะพอดีผมก็เลยลองหลายๆแบบนะครับอันนี้ลองแบบ โรยแบบหนาๆเลยเอาให้หนา แล้วก็อัดปุ๋ยให้หนัก ว่ามันจะขึ้นได้เร็วไหมกับแบบ ปลูกธรรมดาเอาเอาเอาหว่านแบบพอดีไม่ต้องถี่มากนะครับก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา ผมอยากลองว่าเออมัน เขาเรียกอะไรมันจะโตเร็วไหม อ่าบางคนบอกว่าถ้ามันถี่ใช่ไหมมันถี่มันจะต้นเล็ก อ่าโตช้าอ่าผมก็คิดว่าเออมันก็น่าจะใช่แหละแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราให้สารอาหารมันเพียงพอมันจะสามารถ เติบโตได้ ได้เร็วกว่านี้ไหมในหน้าที่ที่ประหยัดไงเราประหยัดแต่ว่ามัน มันมันมันได้เยอะอะประมาณเนี้ยทดลองดูนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรหมดไม่ถึงหนึ่งกิโล นะหมดไม่ถึงหนึ่งกิโลกิโลนึงก็ไม่ถึงร้อยบาท นะครับก็โอเคอยู่นะในที่ขนาดนี้ อ่าโอเค นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาลงไปดูปั๊มน้ำนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ของ submerse นะครับ submerse ปั๊มเอ่อ ปั๊มตัวนี้ผมใช้สี่แผงนะสี่แผงใช้กับบ่อห้านิ้ว นะครับถือว่าได้น้ำเยอะอยู่นะ น้ำระดับน้ำอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะผมยื่นลงไปประมาณยี่สิบแปดเมตร นะ ยื่นลงไปประมาณยี่สิบแปดเมตร ก็เลยไม่ ไม่ไม่เอาลงลงเยอะนะก็คือน้ำมันไม่ขาดไม่จำเป็นต้องยื่นลงเยอะ ครับอันนี้เป็นแผง อ่าโครงสร้างเห็นไหมเป็นไม้นี่ประหยัดมาก ปีเศษแล้วแหละ นี่นะครับอันนี้เป็นปั๊มนะ เช้าๆก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่ ฝุ่นเต็มเลยนะ ยังไม่ทำเพราะว่าเขาเผาเผาอ้อยนะ ก็มีเศษฝุ่นเศษ ขี้เถ้านะครับปลิวลงมานะ นี่ เวลานั้นก็สูบน้ำปล่อยน้ำมา แล้วก็ให้วัวกิน แล้ววัวก็ปล่อยในฟาร์มเลย แล้วก็ตัดหญ้ามาให้กินนะครับ นี่ โอเค นี่คือส่วนคร่าวๆนะครับ คร่าวๆนะ ครับ ก็ทั้งหมดนะครับ ก็คือในส่วนที่ผมได้ทำงานไปนะครับ สำรวจ คร่าวๆให้แล้วนะครับ ว่าเราทำอะไรบ้าง จากนั้นเราจะมาเจาะจงเป็น ส่วนๆไปนะครับ ในเรื่องของ submerse ก็ตาม ระบบน้ำก็ตาม หรือพันหญ้าก็ตามนะครับ ทำอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้นะ ตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็ <laughs> ไปหาให้เหมือนเดิมอย่างที่ว่านะครับ ก็คือ เอ่อ มันเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าผิดก็ ก็แนะนำกันนะครับ ก็คงไม่ว่าอะไรกัน ถ้า ถ้า ถ้าถูกก็ ก็ดีไปนะ ก็ ทำจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ความรู้มันหาไปเรื่อยๆ จาก จากการที่เราทำเองเนี่ย ลองผิดลองถูกเองเนี่ยแหละครับ อ่ะ ก็ได้ลองมาเยอะแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวนะครับ ขอตัวก่อนนะ มีอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ก็ ฝากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อย ช่วงนี้ก็อากาศหนาวหน่อย ก็ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูอยู่ในช่วงนี้ก็ <laughs> รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ก็สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราป่วยแล้วทำงานไม่ได้ ทำงานไม่ได้ก็ไม่มีอะไรกินนะ โอเค นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ โอเคครับ สวัสดีครับ